สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งทรงมีพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบหกให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ เรือมหาจักรีที่โกลัมโบ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบหก ความต่อไปว่า การต้อนรับในเวลากลับก็เหมือนกับเวลาไป มีราษฎรมาสาธุ มีพระมาอ่านแอดเดรส สวดชัยมงคลคาถา มีซุ้มตกแต่งต่างๆกัน ฉันได้ถามพระถึงเรื่องห่มดองและบอกว่าในเมืองเราไม่ได้ห่มเช่นนี้ในบ้าน ดูแกยอมรับออกมาเองทันที ว่าแต่นี้ไปจะห่มคลุมเห็นจะไม่รู้ว่าอย่างไรถูกอย่างไรผิดมากกว่าอย่างอื่น มีคนหนวดยาวถึงสะดือคนหนึ่ง มาหาดูเป็นรอยเปลาะๆ เห็นเวลานอนจะต้องขอด เป็นที่นับถือกันว่าใครมีหนวดยาวดังนั้นดี หรือครึประการใดอยู่เล่ากันว่ามีคนหนึ่งยาวถึงตีน วันหนึ่งเผลอไปเดินเหยียบขาด แต่นั้นมาก็กล้าวเป็นมวยที่คางคู่กับมวยที่ท้ายทอย กลับมาถึงโกลัมโบบ่ายโมงเศษ พักที่เรือนกวีนอีก กินกลางวันทำโทรเลข แจกของแจกลูก แล้วลงไปดูของฝีมือช่างเมืองนี้ ที่ขอให้เจ้าพนักงานเขาพามาขาย ซื้อบ้าง ส่งไปบางกอกบ้างเอาไว้บ้าง แต่รถที่ฉันว่าส่งไปให้เอียดเล็กนั้น ติดมาเสียที่นี่ เพราะมันยุ่งเต็มที จะซื้อของก็ต้องปิดประตู ทั้งพระทั้งคฤหัสถ์ยุ่มย่ามอยู่เสมอ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยคน ในใต้ถุนเรือนวันยังค่ำ หลบเสียเป็นพื้น แต่จำเป็นต้องรับ เพราะกรมน้ำ กรมการเขามาช่วยแนะนำ ขอร้องเลือกต้นปาล์มต่างๆที่แต่งเรือนซื้อส่งเข้าไปกรุงเทพมหานครและอะไรอื่นๆ บ่ายห้าโมงไปรถเที่ยวตามชายทะเล คอนเฟสเป็นต้น ดูก็ไม่แปลกกว่าวันแรกไปได้นัก เพราะมันหมดทุนเท่านั้น กลับมาพอเวลาพลบ ฝนตกมีพายุมาก ผู้ที่มารับก็มาส่งตามเดิม ลงเรือมาฝนเปียกไปทั้งนั้น ประดักประเดิดในเรื่องคนลงเรือบ้างของเปียกบ้าง สองทุ่มจึงได้เป็นการพักพร้อมกัน วันนี้จะอยู่คืนหนึ่งก่อน จึงได้ตั้งใจว่าจะเขียนจดหมายเช่นนี้ให้ตลอด แต่ดึกแล้วเหนื่อยเต็มที จึงส่งย่อเลอะไปก่อน อันที่แท้การที่ขึ้นเกาะลังกานี้เป็นอันได้ความรู้ชัดเจน ในการที่ท่านแต่ก่อนคุยกึกกักกันอยู่เป็นอันมากการที่อ่านก็ดีฟังเล่าก็ดีเท่าใดเท่าใดสู้เรียนด้วยตาและฟังในพื้นที่ไม่ได้ประเดี๋ยวเดียวก็โปร่งไปได้เป็นอันมากฉันมีความประสงค์ที่จะไปอนุราชบุระนักเป็นคนละเมืองกันกับลังกาทุกวันนี้แท้จริง พระพุทธรูปจะเปรียบกันก็ถึงพระชินสีกับตุ๊กตาตัวละอัดเจ้าเมืองเชิญฉันเอาคำมั่นสัญญาว่าถ้าขากลับขอให้ไปที่นุวาราลิยะฉันก็รับว่าถ้าได้กลับทางอินเดีย ก็คิดอยู่ว่าจะไปแต่อนุราชบุระนั้นทางรถไฟต่อต้นรถไฟชั่วโมงเศษเท่านั้นแต่สิ่งที่จะดูมีมากนักกลัวว่าสามวันจะไม่พอเพราะโรคเจ็บบ้านจะไม่ยอมให้ไปหรือประการใด หลวงสุนทรนั้นใช้สอยวิ่งเต้นคล่องดีฉันได้เอามาด้วยสำหรับที่จะให้จัดการให้พวกนักเรียนและขุนนางนอกจำนวนได้มีที่พักพิงในเวลาขึ้นบก โรคคิดถึงบ้านกำเริบอยู่บ้างแล้ว วงเล็บเปิดพระปรมาภิไธย วงเล็บปิดจุฬาลงกรณ์ปร ที่หก เรือมหาจักรีในทะเลอาหรับวันที่ยี่สิบสามเมษายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบหก ถึงแม่เล็ก ในระยะนี้ฉันเกือบจะไม่มีอะไรบอกทีเดียวเป็นแต่แล่นเรือมาแล้วอ่านบ้างเขียนบ้างวันยังค่ำวันยังค่ำนึกอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยไป ออกเรือเวลาสองโมงเช้าฉันตื่นต่อเมื่อยิงปืนใครมาหาก็ไม่ได้พบคลื่นราบสบายดีวันนี้ได้ทุกขเวทนาแสนสาหัสด้วยกางเกงไอ้ฮุกเกอร์ทำใส่ไปกินข้าวเจ็บเต็มทนใครๆเห็นก็ย่อมว่าไม่เป็นกางเกงที่ฉันจะใส่ได้เลยที่เย็บที่เมืองโกลัมโบหกตัวกว้างกว่าฮุกเกอร์นิดหนึ่งใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะ มันไม่มีช่างเย็บดีเหมือนกันกัปตันคัมมิงรับไปให้ quartermaster แก้ สวัสดีโสพลส่งรายงานการเล่าเรียนลูกและรูปบ้านแท็บโลคอตเมืองเม็ดเดนเฮด ในเมืองอังกฤษ กับบ้านที่เมืองเยนีเวอร์สวิตเซอร์แลนด์เรียกว่า ปากเดสโอวีฟ ตั้งอยู่ฝั่งทะเลสาบลาเมนมาฉันได้ส่งมาให้แม่เล็กดูด้วยแม่เล็กคงจะทราบจากโทรเลขแล้วว่า Duke of เยนัวจะมารับฉันที่วินิส ลูกโตกับจีระจะมาที่นั่นเล็กกับเพนจะมาที่สวิตเซอร์แลนด์ขอให้บอกสุขุมานว่าชายบริพัตรนั้นเขาจะพาไปเยอรมนีแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว Emperor ให้ไปอยู่ที่เมืองโปสแดมอันเป็นที่ใกล้ที่ประทับจนกว่าจะไปเยอรมนีจึงจะพบกันฉันได้รับโทรเลขบอกข่าวเรื่องประชุมและออกขุนนางว่าเป็นการเรียบร้อยก็มีความยินดีนึกว่าแม่เล็กคงสบายขึ้นแล้ว ทราบจากมาดามยักษ์มินส์ ว่าเจ้าพระยาอภัยราชาบอกว่าโทรมเต็มที วันที่ยี่สิบสี่เมษายนวันนี้มาเฉยๆไม่มีอะไรจะเล่าเลย กางเกงเขาแก้มายังชั่วขึ้นมากแต่ยังไม่ดีแท้เวลายามหนึ่งมาเห็นประภาคารเกาะมินิกอยตรงกับที่เรียกเมืองแม่ไม้ฉันได้คัดจากจดหมายเดินเรือส่งมาให้ดูด้วยเป็นเรื่องล้อกันเล่นสนุกมากกัปตันคัมมิงตั้งกรมสรรพศาสตร์เป็น Duke of มินิกอยหมอไรเตอร์เป็น Doctor of มินิกอยกรมสรรพศาสตร์เกี่ยงจะเอาหลวงสุนทรไปอีกคนหนึ่งให้ได้พระยาสฤษดิ์อยากขึ้นเต็มทีวิงวอนกัปตันว่ากลับมาขอให้แวะให้ได้จะช้าไปสักชั่วโมงก็ไม่น้อยใจเลยบางทีเมืองแม่ไม้ในเรื่องอิเหนาใหญ่จะยืมเอาเรื่องในเกาะนี้ไปแต่งกระมัง เพราะเขาค้าขายไปมาถึงกันวันนี้ฉันแต่งเรื่องพระทันตธาตุส่งมาให้อ่านทำงานกว่าวันละสิบสองชั่วโมงทุกวันทนหมักเหงื่อและอาบน้ำเค็มหลายวันเป็นผื่นคันและลงมือเป็นฝีสี่ยอดแล้วประดักประเดิดเต็มทีขี้ผึ้งเหลวเหลือเกินหายสองยอดเป็นหนองสองยอด วันที่ยี่สิบห้าเมษายนวันนี้ห่างฝั่งและเกาะออกมาอยู่ข้างมีคลื่นที่เมากันเปรอะเสมอเสมอมามีหลายคนฝนตกพร่ำเพรื่ออากาศมัวยังค่ำแต่ร้อนก็ไม่ได้เบาบางเลยฝีเจ็บมากขึ้นนั่งไม่ถนัดเมื่อยเต็มทีน่ากลัวจะพุไปทั้งตัวต้องอาบน้ำจืดเพราะน้ำเค็มจัดเต็มทีเขาว่าอาบไม่สบายขี้ผึ้งเกาเอียก็เหลวเลอะหมด ลงบ่นเล่นกันถึงบ้านใครๆไม่รับสักคนเดียวพระยามหาโยธาฉันว่าแกเสียน้อยข้างหลังมีที่หมายข้างหน้าหมอก็เป็นแต่ย้ายบ้านชายยันก็เพราะไม่ใคร่พึงใจเว้นแต่กรมสรรพศาสตร์ไม่มีเหตุอันใดจะแก้ฉันช่วยแก้ให้ว่าจริงที่ไม่นึกถึงสิ่งใหญ่แต่นึกถึงสิ่งเล็กๆเขาหากันลั่นไปจะแก้ก็นึกภาษาอังกฤษไม่ออกต้องเถียงออกมาว่าเป็นตายอย่างไรจะเถียงภาษาไทยได้หากันออกลั่นจะท้องแข็งตายเสียแล้ว วันที่ ยี่สิบหก เมษายน วันนี้หมอให้กินน้ำแร่ไม่เป็นเรื่องอันใด เกณฑ์ให้อดเสียเกือบตายให้กินแต่เช้าตอนเช้าไม่ให้กินฉันดันกินข้าวต้มตอนกลางวันกินแกงต้มส้มตอนค่ำไม่มีอะไรจะกินเพราะลมเป่าปากเปื่อยกินแกงไม่ได้ ยาสมานก็ลืมไม่ได้เอามาทั้งสองหีบยาหมอให้ก็ยังไม่เห็นคุณอันใดกินแต่ข้าวคลุกน้ำพริกเผาบีบมะนาวให้มากๆเท่านั้นไม่ต้องปฏิสังขาโยก็กลืนคล่องไปตามแกนวันนี้ค่อนจะอยู่ข้างไม่สบายมากกัปตันกรมสรรพศาสตร์ไม่สบายด้วยกันเว้นแต่พระยามหาโยธาแกไม่สบายน่าสงสารเป็นก้อนหรือลำแข็งใต้โครงลุกไม่ขึ้นฉันเอาเตียงและที่นอนของฉันให้นอนดูแกผอมเต็มที เรือมหาจักรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน วันนี้เป็นวันที่อากาศแห้งใสสว่างแดดไม่จัด มีลมพัดเย็นสบาย ตั้งแต่มายังไม่มีวันใดเหมือนเลยใจคอโปร่งหมอแกว่าเหมือนยุโรปในเวลาหน้าร้อนให้รางวัล quartermaster คนที่แก้กางเกง และให้รางวัล lieutenant สามคนในระหว่างที่นุ่งกางเกงไม่สบายนี้ฉันนุ่งผ้า เวลาบ่ายสามโมงฉันเห็นเชือกที่เขาทอดวัดเรือเดินไม่หมุนนึกจะบอกกัปตัน มาพบหมอชวนพูดลืมไปเสียเวลาบ่ายห้าโมงกัปตันเอาเชือกมาให้ดูเป็นรอยปลาฉลามกัดเชือกขาดเหมือนมีดตัดก้อนที่กลืนเข้าไปมิใช่เล็กน่าจะตายฉันเก็บเอาเชือกนั้นไว้จะไปใส่มิวเซียม วันนี้ค่อยสบายขึ้นทุกอย่างแต่ยังไม่เป็นปกติไม่มีอะไรจะเล่าเพราะฉันเป็นพระนักเรียนมีแต่นอนอ่านหนังสือและเขียนหนังสือยังค่ำไม่ใครจะได้ทำอะไรมีเวลาพูดเล่นแต่กินข้าว กับเดินเล่นเย็นบ้างไม่ทุกวัน เขาเล่นโปสแมนกันลักษณะก็ลิงชิงหลักแต่เขียนชื่อติดไว้ตามเสาเป็นเมืองท่าต่างๆมีคนขานชื่อทีละสองท่าถูกชื่อท่าใดคนอยู่สองท่านั้นต้องเปลี่ยนกัน วันนี้ทำรายงานถวายกรมหมื่นวชิรญาณถ้าอยากจะทราบให้ประวิตรขอมาดูก็ได้มีความแปลกที่ฉันบอกแม่เล็กบ้าง เรือมหาจักรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หมายว่าจะเห็นเกาะโซโกตราแต่ถึงเวลาค่ำเดือนมืดแลมาห่างถึงหกสิบไมล์จึงไม่เห็นเกาะนี้คนในพื้นเมืองพวกเบดาวินชาติอาหรับและโปรตุเกสบ้าง อังกฤษเข้าไปยึดเอาในสิบปีนี้ พรุ่งนี้เห็นจะได้เห็นเกาะสองพี่น้อง ตูบราเดอร์สแต่คงไกลๆไม่มีอะไรแปลกประหลาดเลย วันนี้ค่อยเป็นปกติขึ้นในการที่เป็นฝีและอื่นๆเรือมหาจักรีเดินดีมากมาโมงละสิบสองไมล์ไม่ตกเลยเรือซีลอนบางทีล้าหลัง ห่างเราไปมากๆจนพวกกัปตันเรือเราสงสัยกันว่าหน้าที่เราจะต้องจูงซีลอนสักมื้อหนึ่ง ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อมรินทร์เรดิโอ เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ